สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคน มาจ้ะ มากินแกงเห็ดนำยายน้อย เห็ดขมยูคาค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆ ค่ะ ข้าวเหนียวก็นึ่งเองเลยค่ะเด้อ มาจ้า แซ่บๆ เลยจ้ะ แกงใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลยจ้า เห็นบ่ ออกอายตวดๆ อยู่ แกงใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลยจ้ะ แซ่บๆ นำกันโลดจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาหั่น ยายน้อยอยู่กรุงเทพฯ ก็ไปซื้อมาแต่ตลาดคลองเตยจ้ะ <coughs> ถ้าอยู่บ้านนอกเฮาก็ ต่างจังหวัดก็บ่ได้ซื้อเลยเนาะ ถ้ายายน้อยอยู่บ้าน โอ้ย ยายน้อยอยู่แต่ป่าเห็ดพุ้น แซ่บค่ะ ซื้อมาแต่ตลาดคลองเตย ปีนี้เพิ่งจะได้กินครั้งแรกค่ะเพื่อนๆ ค่ะ จนเบิดฝนละ จนเกี่ยวข้าวละ ยายน้อยเพิ่งจะได้กินแกงเห็ดขม รถโฆษณาขายของก็มาอีกแล้ว เวลาอัดคลิปมีอุปสรรคขนาด ของเธอกำลังอัดคลิปอยู่รถขายของก็มา <laughs> ตึกยายน้อยอยู่มันติดกับซอย รถผ่านไปผ่านมา แล่นผ่านไปผ่านมาก็ได้ยินเสียง มันอยู่ชั้นล่าง ชั้นหนึ่งพอดี เสียงมันก็เลยดัง เวลาอัดคลิปบางเทื่อก็มีอุปสรรคเลยเนาะ เพื่อนๆ เป็นคือกันอยู่อะ ข้างห้องก็ติดเต็บติดลัง ส่งของกลับบ้าน เสียงดังโคกๆ บางเทื่อเฮาอัดคลิปอยู่ดีๆ ข้างห้องเปิดเพลงก๊ากขึ้น อุปสรรคหลายๆ เฮ็ดคลิปก็ได้ บ่ขมเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ขมนิดเดียว ขอโทษเพื่อนๆ ฮ้อน ฮ้อนทั้งเผ็ด ดอกใหญ่ๆ ตันๆ นะ หากเอามาใส่ก็บ่ได้กินหรอกค่ะเพื่อนจ้า เอามาใส่ให้งามซื่อ เห็ดปวกบ่ได้กินเลยเพื่อนๆ เอ้ย เท่าใดปีละ เป็นจะปีกว่าพู้น เพิ่งจะอยู่ต่างจังหวัดก็บ่ได้กิน บ่ฮู้บ่อนไปหาบ่ทันเพิ่น ผู้ใดฮู้บ่อนจะค่อยได้กิน ผู้ใดบ่ฮู้บ่อนก็บ่ได้กิน เพราะว่ายายน้อยบ่ได้อยู่บ้านเนาะ <coughs> ยายน้อยก็เลยบ่ค่อยฮู้บ่อนมัน อยู่แต่ในเมืองก็ย้ายไปอยู่บ้าน 2 ปีกว่าก็ย้ายกลับมาในเมืองอีก <coughs> กลับไปอยู่บ้านก็อยู่บ่ได้ โอ้ย ขอโทษเด้อ พี่น้องเพื่อนๆ ค่ะ เพราะว่ายายน้อยเป็นกรดไหลย้อนอยู่ เวลากินจะมักตะเลอ แซ่บแฮงหลาย ทั้งแซ่บทั้งอิ่ม ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูง พี่น้องป้องปายที่เคารพเบิดทุกผู้ทุกคน ธรรมดาเนาะ ตอนหมูใส่แต่บ่กิน ให้เอาน้ำนัวเพิ่น กลางปลาร้า ว่าจะไปซื้อบวบมาใส่ กะคร้านย่าง ย่างไปฝั่งพู้น ข้ามสะพานลอยไปฝั่งถนนฝั่งพู้น ซอยศรีนครินทร์ ซอย 40 มันจะมีร้านขายผักสด พวกขายบวบขายหยัง ฝั่งยายน้อยอยู่ก็ไปซอยสวนหลวง ถัดไปอีกซอยหนึ่ง ก็เลยคร้านย่าง ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว แค่นี้เด้อจ้ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เบิดทุกผู้ทุกคน FC ทั้งหลาย สวัสดีนะคะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายน้อยเด้อจ้ะ ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายน้อยจ้า เพื่อนๆ ผู้ใดมากดไลค์ กดแชร์ มากดติดตามให้ยายน้อย เดี๋ยวยายน้อยจะกลับไปกดติดตาม กลับไปเยี่ยมบ้านเด้อค่ะเด้อ ไปตามคืนเด้อจ้า ขอบคุณมากๆ จ้า สวัสดีจ้า แซ่บแซ่บจะอิ่มแล้วค่ะ บ๊ายบาย